มีน้ำยาล้างรถจะใช้อะไรถูแล้วมันรู้บ้างอะ
อาจจะไม่ต้องขนาดนั้นค่ะอาจจะต้อง
มาแล้วค่ะ อือจุ๊บ
สวัสดีครับ
ชอบรถอย่างเงี้ยใช่ไหมสไตล์นี้ต้องชอบรถแน่เลย
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
โอเคมา
ใช่ครับ ส
จับเวลานะคะ
วัสดีครับ ก็นี่ครับสินค้าก็จะเป็นน้ำยาล้างรถนะครับผมแบบว่าซื้อเซตเดียวเนี่ยเราให้ไปเลย10ชิ้นครับผมแบบว่าให้กันช่วยแบบ
โอ้โห
โชว์ของเลยครับผมให้ไป 10อย่างเลยครับผม
มา
10 อย่าง
10 อย่างเลยเหรอ
ได้ครับ ปกติเนี่ยใช่ครับปกติเนี่ยจะขายในราคา380ครับแต่ว่าในไลฟ์เนี่ยจะ
มีถึงไหม10อย่างคืออะไรบ้าง
ให้เหลือ297ครับแต่ว่าถ้าได้คูปองแล้วอาจจะเหลือ
อันนั้น นี่ห้า
พี่ช่วยถือ
อันนี้
270 180
ของมาห้า
อันนี้ห้าแล้ว
ครับผม ได้ครับ เอาไป10 อย่างเลยครับผม
10 อย่าง
นี่พี่
ใช่
เอา5 อัน
อันนี้ห้าแล้วมั้ย
ได้ครับ
แปลงห้า
อ่ะ
ได้ครับ ก็จะเป็นนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยานะครับผมน้ำยา3 ถึง 5ฝาครับผมแล้วก็ใส่น้ำเข้าไป ครึ่งถังครับครึ่งถังก็จะสามารถฉีดโฟมไม่ต้องเข้า
อ่ะ
car care ครับผม
อ่า
ใช่ครับ
ใช้ตอนล้างรถใช่ไหม
ใช่ครับใช้ตอนล้างรถครับผมแล้วก็ในเซตนั้นก็จะมีแปรงมีน้ำยาขัดยางให้ครับผมแล้วก็ผ้าไมโครไฟเบอร์ครบจบในเซตเดียวเลยครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่อธิบายก่อนเลยอันนี้ก็คือว่าเราใส่ในฟอกกี้กระบอกฉีดถูกไหม
ในกระบอกฉีดโฟม อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ใส่ปริมาณเท่าไหร่นะจ๊ะ
ห้าฝา3 ถึง 5ฝาครับ
3 ถึง 5 ฝาแล้วก็เอานี่ฉีดรอบรถเหมือนที่เราไปเข้า car care กันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผม
อ๋อโอเค
ห้าฝาเท่านั้นครับผม
แล้วทิ้งไว้นานไหม
อ๋อไม่นานครับฉีดปุ๊บแล้วก็สามารถทำความสะอาดได้เลยครับผมมันจะเคลือบแว็กเคลือบเงาไปในตัวเลยครับผม
อ๋อ โอเคแล้วอันนี้ล่ะ ยางดำ
ยางดำก็จะทำความสะอาดยางครับก็จากยางที่ซีดเนี่ยก็คือเราไม่ได้แค่ล้างรถเราทำความสะอาดยางให้ด้วยใช้ตัวสเปรย์ครับฉีดไปเลยแล้วก็ขัดครับผมก็จะได้ยางที่ดำใหม่
ว้าว
ครบจบเลยในเซตเดียวครับผม
ตอนนี้คนไม่รอผมถามแล้วหรอกมีทุกคนบอกว่ารอรอ
เยี่ยมเลย เออ
มากเลยรอมากเลย
ขอบคุณทุกคนมาก
ไม่มีคน
ได้แปลงด้วย
อันนี้อะไรเอ้า
ไม่มีรถก็จะกด
ไม่มีรถขับก็จะกดซื้อเนี่ยดูดิ
โอ้โห คนใกล้ๆเรานี่เอง
โอ้ น้ำยาหล่อ
หนุนตัวนะครับอุดหนุนตัวนะครับ
น้ำยาหล่อมาก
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 ลูกค้าบอกที่
แม่
ได้ครับ
บ้านมีรถไปขัดให้ได้ไหมคะเขา
อันนี้อะไรจ้านี่อะไร
อันนี้เป็นแปรงทำความสะอาดครับให้เลือกถึง5ขนาดครับตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่เลยครับผม
โอ้โห
เข้าซอกเข้าอะไรได้หมดเลยครับผมเข้าซอกเข้าซอยเข้าได้หมดเลยครับ
อ๋อ เอาคนถามก่อนจะถามราคาก็ถามพ่อค้าโสดไหม
อุ้ย
โสดครับโสดครับ
เอ๊
เอาโสดด้วย
เอาเว้ยตอนเนี้ยมันเหมือนเป็นการเปย์พ่อค้า
อ่า
หนึ่งตัวนะครับหนึ่งกันตัวแน่
คุณอยากมี คนที่ดูอยากมีตัวตนอยากให้เขามองเห็นก็มา
หนึ่งกันตัวนะครับ
มีภาษาท้องถิ่นไหมมีภาษาท้องถิ่นไหม
เป็นคนเหนือครับผมเป็นคน
เอ้ยหนุ่มเหนือด้วยเอาไหนพูดเป็นภาษาเหนือทักทาย FC หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับ
เอ้าราคาปกติเท่าไหร่โปรเท่าไหร่จ๊ะ
ปกติจะขาย 390 ครับ แต่ว่าในไลฟ์พี่กันเนี่ยให้เหลือ 297 ครับ แต่ว่าจะมีคูปองบางคนอาจจะได้คูปองอาจจะเหลือ 270 ถึง 280 ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอ้ได้10 อย่างแบบนี้เลย
ส่งฟรีไหม
ส่งฟรีครับส่งฟรี
โอ้โห
มาแล้วครับ
ใช่ครับคุ้มคุ้มให้
ผม
คุ้มมาก
10 ชิ้นเลยครับผม
แค่กระบอกฉีดโฟมนี่ก็เป็นร้อยแล้ว
เอางี้
สุดยอดอ่ะ
เออ
ไอกระบอกนี่มันก็200แล้วไหมวะ
เออ
ใช่ครับ
เฮ้ย
สามารถทำโฟมได้
มีแปรงอีก
ในกระบอกได้เลย
มีแปรงอีกอะ
นะครับน้ำยาอีกเคลือบยางอีก
มีน้ำยาอีกเคลือบยางอีก
ผ้าอีก
ใช่
ถ้าเป็นผมแล้วผมรู้สึกว่ามันโอ้โหมันได้จุใจมากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
10 อย่างอะมีผ้ามีฟองน้ำ280จริงมันซื้อไม่ได้นะมันซื้อได้เหรอ
ไม่ได้พี่เท่ากับล้างรถได้ประมาณเป็น10 ครั้งมั้งเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ขายหมดนี่ไปขายรถเอาไม่เอานะ
ใช่ครับ
<laughs>
รู้แล้วกำไรไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยราคา280มันเนี่ยดูดิทุกคนแค่ไอเนี่ยที่ฉีดโฟมก็หมดแล้วอะ
เออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เซตเดียวก็อยู่ได้เป็นเดือนเลยครับแกลลอนแกลลอนเดียวใช้ได้ทั้งเดือน
อ่
เออ
เลยครับผม
อยู่เป็นเดือน
า
เออ
เลย
คนล้างรถเองอะทุกคนนึกสภาพดิ280เนี่ยน้ำยา280คุณไปเข้าคาแคร์ทีเดียวก็หมดแล้วนะ
หมดแล้วใช่ใช่
ใช่
หมดแล้วทุกคนเอากดตะกร้าเนี่ย
เอ๊ะ
10 อย่าง 10 อย่าง
นะครับ
ล้างรถเองมอเตอร์ไซค์ล้างได้ไหม
ล้างได้ครับผมยังได้ยันรถบรรทุกเลยครับ
โอ้โห
จักรยานก็ล้างได้ครับรถเล็กก็ล้างได้นะ
เนี่ยเห็นไหม
เออ
ทุกคน280ส่งฟรีป่ะ
ส่งฟรีครับส่ง
ส่งฟรี
ส่งฟรีด้วยโอ
ฟรี
ส่งฟร้ี
ย ทุกคนอันนี้กดผมว่าคุ้มเพราะว่าคุณแค่โดนไอ้นี่เข้าไปอันหนึ่งก็
โอ้โห
หมดเกิน 280
ใช่แล้วพี่
เออ
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
คุ้มมาก
คุ้มเลยอันเนี้ยมาเนี่ยมีที่ฉีดยางดำหลายคนบอกว่าขับรถเนี่ยอยากแบบเราล้างรถมาใสๆแต่ยางมันหมองๆขุ่นๆใช่ไหม
ครับ
พวกยางดำเนี่ยฉีดปุ๊บแล้วก็ไปทามันก็จะดำเหมือนรถออกมาใหม่อ่ะ
อ่า
ส่วนนี้ก็เป็นน้ำยาล้างรถ
แถมไปด้วย
ครับ
อ่ะ
เนี่ย
ได้ครับได้
ทุกคน280กดเลยครับกดตะกร้ากด
โอ้โห
เอ๊ะไปเลย
ตะกร้า
หมดเลยค่ะคุ้มมาก
นะมีคนถามว่าในตะกร้ามีพ่อค้าไหม
อุ้ยโอ้
โอ้โห
นี่จะให้พ่อค้าล้างอะไรให้เนี่ย
คนเรานี่มันหิวจริง
อาจจะมีสุ่มส่งให้ก็ได้มั้งครับ
เดี๋ยวแถมให้30 วินาที
เออ
30วินาทีทุกคน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอุดหนุนกันดังๆแน่อุดหนุนกันดังๆนะครับ
280
มา30
นี่
วินาทีทุกคนใครดูอยู่กดตะกร้า
มีคนบอกว่า
กันดังๆนะครับอุดหนุนกันดังๆนะครับผม
280 อันนี้นะ 280อันนี้แค่อันนี้ก็หมดแล้ว
เมื่อกี้มีคนถามด้วยนะป๊าป๊าพ่อค้าตะกร้าไหนคะ
หมดแล้วทุกคน ได้ไหม
เออ
เนี่ย
จิ้มตะกร้าเขาก่อนเลยค่ะนี่กดตะกร้าก่อน
กดตะกร้ากดตะกร้า
แล้วแถมนี่ด้วยยางดำด้วยเหรอ
ยางดำด้วย
โอ้โหไปซื้อไก่เต้ซุปเปอร์แบ็คก็ขวด280 แล้ว
ถ้าฉีดถ้าฉีดแล้วแต่ว่าผมไม่มีรถเดี๋ยวจะฉีดในกระมังให้ดูจะได้โฟมแบบขาวๆ
เฮ้
เออ
ยมันแรงอยู่นะ
เฮ้ยอันนี้น่า
ใช่
โอ้ยแรงแล้ว
สนใจว่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอ่ะมันจะได้โฟมขาว
พี่โฟม พ่นโฟม
พี่จิ๊บหน้าเขาเนี่ย
เฮ้ย work ว่ะ work ว่ะ work ว่ะ
work work work
มีคนบอกสั่งแล้วค่ะสั่งแล้วค่ะดู ท่านสั่งไว้นะแล้วจะได้พ่อค้าเขาจะได้ดู
แล้วเขาสั่งวันนี้
อ่า
คะแน
เขาไปซื้อรถพรุ่งนี้นะ
นความทุ่มเทของท่านนะ
ซื้อวันนี้ไปก่อน
อ่าเป็นการเปย์อีกแบบหนึ่ง
ว่าจะฉีดกำแพงครับแต่เดี๋ยวกำแพงเปียก
โอเคพ่อค้าขอบคุณมากนะขอบคุณนะที่เยี่ยมชมนะ
ค่ะ
ชื่อแบรนด์อะไรชื่อแบรนด์อะไรชื่อแบรนด์อะไร
WT Pro ครับ WT Pro ฝาก
WT Pro ฝากด้วยครับขอบคุณ
ทีโป
ไปปากัน
ครับ
ที่โผล่มา
ครับไปปากันครับคุณไอ้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กันด้วยนะ
โอ้โห
จ้าโอ้โหเฮ้ยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม
คุ้มนะ คุ้มมาก
10 อย่าง280แค่ไอตัวฉี่ก็หมดแล้วไปหาจากไหนอะ
ใช่ ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีต่างหาก
อาหารแมวเหรอ
ผมมีขึ้นตะกร้าให้นะเมื่อกี้ใครยังกดตามกดได้นะครับ
ต้องให้พี่อ้ำไปเอาแมว
นะตะกร้ายังขึ้นอยู่นะกดได้นะครับ โอ้โห work เว้ยอันนี้อะไรอ่ะ